สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำการเรียนรู้วิธีการสมัครสมาชิก และการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัท พี พี Rich Inter กันนะคะ หลังจากที่เรานะคะเข้ามาที่ระบบสายงานแล้วนะคะ ให้เราใส่รหัสสมาชิกของเราได้เลยค่ะ ใส่รหัสสมาชิกของเรานะคะ และรหัสผ่านของเราค่ะ ก็คือหมายเลขสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านของเราได้ และสามารถเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ข้อมูลของเราได้ค่ะ ที่มุมขวามือด้านบนนะคะ เห็นไหมคะที่เป็นรูปตุ๊กตานะคะ ตรงนี้ค่ะ เรากดเข้าไปค่ะ จะมีการนะคะเห็นรายละเอียดต่างๆ เมนูต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ หรือนะคะเลขที่บัญชีธนาคารค่ะ เราสามารถแก้ไขส่วนตัวของเราได้จากตุ๊กตามุมขวาบนด้านนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูขั้นตอนของการสมัครค่ะ ด้านซ้ายมือมุมบนนะคะ ด้านซ้ายมือค่ะ จะมีขีดสามขีดนะคะ กดตรงขีดสามขีดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดตรงขีดสามขีดแล้วนะคะ เราจะเห็นเมนูต่างๆมากมายเลยนะคะ สายงานแบบ ไบนารี่ อ่ะ เข้าไปดูสายงานค่ะ เราก็จะเห็นนะคะโครงสร้างของเรานะคะ ที่เป็นโครงสร้างทั้งซ้ายและขวานะคะ อ่า ทีนี้เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าเราจะสมัครสมาชิกนะคะ ไปที่ตรงนะคะ สมาชิกค่ะ สมัครแก้ไขสมาชิกนะคะ อ่า นะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาเช็คดูนะคะว่าตอนนี้ค่ะ เงินของเราค่ะ ที่ส่งสลิปเข้าสู่บริษัทค่ะ มีการเติมเงินให้กับเราแล้วหรือยังค่ะ โดยตรงขวามือด้านบนค่ะ จะมีนะคะ จำนวนเงินในกระเป๋า e-wallet ของเราค่ะนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะเป็นศูนย์หรือจำนวนที่นะคะ น้อยกว่าที่เราจะเติมเข้าไปแสดงว่านะคะ เงินยังไม่เข้าสู่กระเป๋านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินของเรามาแล้วให้สามารถเช็คตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นการสมัครสมาชิกกันนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ ช่องแรกค่ะ รหัสสมาชิกเราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะรหัสนี้ค่ะจะถูกสร้างโดยอัตโนมัตินะคะสำหรับสมาชิกที่ลงทะเบียนใหม่ค่ะ ให้เราใส่ชื่อได้เลยนะคะะสมมุติว่านะคะวันนี้ค่ะ ชื่อนายโชคดีค่ะ นะคะ นายโชคดี นามสกุลร่ำรวยนะคะะเลขที่บัตรประชาชนค่ะ สิบสาม หลักนะคะ นะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เลขสี่ตัวท้ายของเราก็คือรหัสผ่านนั่นเองนะคะ พาสปอร์ตไม่เป็นไรนะคะ ใส่รหัสไปรษณีย์เข้าไปนะคะ พอเราใส่รหัสไปรษณีย์เข้าไปเนี่ย มันจะขึ้นบอกเลยค่ะว่าเรานั้นอยู่จังหวัดอะไรนะคะ แล้วเราก็ใส่ที่อยู่ของเราเข้าไปนะคะ ใส่ที่อยู่ของเราเข้าไปนะคะ ใส่จังหวัด ใส่อำเภอนะคะ อ่า ตำบลค่ะ เราก็สามารถใส่ตำบลไปได้เลยค่ะ ว่าตำบลของเรานะคะ ตำบลอะไรนะคะ ใส่รายละเอียดไปค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือเบอร์โทรมือถือค่ะ เบอร์โทรมือถือนะคะ จะต้องใส่นะคะ ถ้าไม่ใส่ระบบจะไม่ให้เราผ่านหน้าจอนี้นะคะ ใส่เบอร์มือถือค่ะ และที่สำคัญตรงนี้นะคะ บัญชีธนาคารค่ะ เห็นไหมคะว่าชื่อบัญชีค่ะ จะเป็นชื่อบัญชีของเราเท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถเอาบัญชีของคนอื่นนะคะ มาผูกกับชื่อของเราได้นะคะ เลือกธนาคารเลยค่ะนะคะ ธนาคารของของเรานะคะ สามารถที่จะเลือกได้หลายธนาคารเลย เห็นไหมคะว่าบริษัท พี พี Rich Inter นะคะ ไม่ได้จำกัดค่ะว่าจะต้องเป็นธนาคารอะไรนะคะะสมมุติว่าเป็นธนาคาร กสิกรไทยนะคะะเราก็ใส่เลขที่บัญชีของเราเข้าไปนะคะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะนะคะด้านซ้ายเสร็จแล้วนะคะ ให้เลื่อนมาด้านขวามือนะคะ เลื่อนมาด้านขวามือนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราจะสมัคร วี ไอ พี นะคะ เราก็ติ๊ก วี ไอ พี ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะยังไม่ใส่รหัสนะคะ ไม่ต้องติ๊กตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กเลยนะคะ ไม่ต้องติ๊กเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นในระบบอัตโนมัตินั่นเองนะคะ รหัสผู้แนะนำนะคะใส่รหัสผู้แนะนำเข้าไปนะคะ ใส่รหัสของผู้แนะนำจริงนะคะ พอใส่รหัสแล้วนะคะ ชื่อจะขึ้นมาให้เราตรวจสอบค่ะว่าชื่อถูกต้องไหมนะคะ โดยกดแว่นขยายนะคะ ถ้าถูกต้องนะคะ มันก็จะขึ้นมาชื่อผู้แนะนำจะขึ้นมานะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่ารหัส upline รหัสอะไรนะคะ ใส่แว่นขยายค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่านะคะเราจะสมัครอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาของ upline นะคะ ด้าน A คือด้านซ้าย B คือด้านขวานะคะ ทีนี้นะคะนายโชคดีร่ำรวยนะคะจะอยู่ด้านซ้ายค่ะ ก็อยู่ที่ด้าน A นะคะ A คือซ้าย B คือขวานะคะ หลังจากนั้นค่ะ นะคะให้เราใส่รหัสกระเป๋าตังค์ รหัสกระเป๋าตังค์นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนนะคะ เป็นเลขอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเป็นผู้สมัครให้กับทีมงานของเรานะคะ เราก็ใส่หมายเลขสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนของเขาไปก่อน เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมนะคะ แล้วให้เขาเนี่ยไปแก้ไขรหัสผ่านกระเป๋าตังค์ทีหลังนะคะ สมมุติว่าคนนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สมมุตินะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็กดเซฟได้เลยอ่านะคะ พอหลังจากที่เราเซฟเสร็จแล้วค่ะ ระบบนะคะจะเด้งมาที่หน้าจอของการสั่งซื้อโดยอัตโนมัตินะคะ ทีนี้ค่ะ รูปแบบของการสั่งซื้อนะคะ รูปแบบของการสั่งซื้อค่ะ จะมีสองแบบด้วยกันค่ะ คือการอัปเกรดนะคะ อัปเกรดก็คือแผน A และแผน B ค่ะ คือสินค้าซื้อซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้นะคะเขาจะอัปเกรดค่ะ พอกดอัพเราก็กดเลือกอัปเกรดอ่าแล้วเรามากดตรงสีส้มนะคะ เลือกสินค้า เห็นไหมคะว่าสินค้านะจะขึ้นมานะคะให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปร Diamond นะคะ ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี Mobile นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะคะ สารปรับปรุงดินปัตภีห้าดาวค่ะ หรือการสมัครอย่างเดียวอ่ะวันนี้นะคะ สมมติว่าสมัครอย่างเดียวเป็นนะ member นะคะ ก็มีนะคะ สบู่ก็มีนะคะ กาแฟก็มีอ่ะสมมติว่านะคะ นายโชคดีร่ำรวยนี้นะคะ จะซื้อเป็น Diamond เลยนะคะ พี สามสิบแปด ค่ะนะ พี สามสิบแปด ก็กดเลือกค่ะ หลังจากกดเลือกแล้วนะคะ ด้านล่างสุดนะคะจะมีคำว่า close นะคะ C L O S E ค่ะ ต้องกด close ด้วยนะคะ พอกด close แล้วนะคะ ให้เราตรวจสอบอีกครั้งนะคะว่าวันนี้นะคะ รหัสสินค้าที่เราเลือกถูกต้องไหม ชื่อสินค้าตรงไหม ราคาถูกต้องไหม พี วี ถูกต้องไหม และจำนวนถูกต้องไหมนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามือเราเร็วนะคะ อาจจะกด double ไปได้ พอกด double มันจะกลายเป็นจำนวน สอง จำนวน สาม นะคะ ซึ่งนะคะจะต้องใช้ในการแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องแจ้งแก้ไขกับทางบริษัทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ให้ตรวจตราดูให้ดีนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาข้างล่างเลย มาข้างล่างเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าให้เราใส่แค่ตรง transaction password ก็คือรหัสผ่านกระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ เรามาใส่รหัสผ่านกระเป๋าตังค์กันอ่าพอใส่รหัสผ่านกระเป๋าตังค์แล้วเราก็กด save ได้เลยจ้ะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะนะคะ ก็จะขึ้นสีเขียวขึ้นมาค่ะ รหัสสมาชิกของคุณโชคดีร่ำรวยก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหก ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ได้ยากเลยนะคะ